วันนี้พามารู้จักกับพลูค่ะ พลูที่ใช้กินกับหมากนะคะ เป็นที่นิยมของชาวบ้านสมัยโบราณนะคะ ที่ทุกบ้านจะต้องมีพลูค่ะ เพื่อไว้กินกับหมาก แต่ปัจจุบันนี้พลูได้เลือนหายไปเป็นจำนวนมากแล้ว แล้วก็จะมีปลูกกับบ้านที่มีคนที่มีผู้สูงอายุมากๆนะคะ แต่ที่ยังใช้อยู่ก็คือใช้ในการทำพิธีค่ะ พิธีต่างๆนะคะ ก็ยังมีองค์ประกอบของพลูอยู่ค่ะ ซึ่งพลูนะคะมี สรรพคุณนะคะ ช่วยในการกระตุ้นน้ำลายค่ะ ขับเสมหะ ขับเหงื่อ แก้ปวดท้อง แก้ลมพิษ และแก้ฆ่าพยาธิได้ รักษาแผลบวมช้ำ เลือดกำเดาออก แก้ลมพิษ แก้อาการคัน น้ำมันจากใบพลูเนี่ยแก้คัดจมูกได้ด้วยนะคะ บ้านใครมีไว้อย่าลืมนะคะ เวลาเรา เป็นอะไรสามารถนำมาใช้ได้ นอกจากนี้นะคะ ใบพลูก็นำมาใช้ดับกลิ่นปากได้นะคะ ใช้เคี้ยวแล้วคายทิ้งค่ะ หรือดับกลิ่นกายนะคะ โดยเอาใบสดมาขยี้แล้วก็ทาถูที่ใต้รักแร้อะไรเงี้ยค่ะ แก้ลมพิษก็คือเอาใบพลูมาโขลกโขลกให้ละเอียดผสมกับเหล้าขาวแล้วก็ทาค่ะ จะทำให้ผื่นเนี่ย หรือตุ่มเนี่ยลดน้อยถอยลงลดอาการบวมได้ค่ะ และนอกจากนั้นยังแก้การท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะ ใช้ใบสดโขลกนะคะ แล้วก็ผสมกับน้ำร้อนแล้วก็ดื่มค่ะ ช่วยลดอาการจุกแน่นแน่นท้องหรือบำรุง กระเพาะอาหารได้นะคะ นี่เป็นสรรพคุณของใบพลูค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยบางที่นะคะ เอาพลูเนี่ยไปทำน้ำมันหอมระเหยค่ะ ซึ่ง บาง พื้นที่ก็สามารถปลูกพลูเป็นธุรกิจได้เลยนะคะอันนี้นกขอบอกเลยว่า ลักษณะของน้ำมัน หอมระเหยใบพลูก็คือน้ำมันจะมีสีเหลืองออกน้ำตาลเข้ม มีกลิ่นฉุนค่อนข้างมาก มีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราได้ค่ะ เหมาะในการทำครีมหรือน้ำมันนวดที่ช่องท้องเพื่อดูแลระบบทางเดินหายใจค่ะ เห็นไหมคะว่าพลูนอกจากใบสดมีประโยชน์แล้ว ตอนนี้สามารถนำมาสกัด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และเพิ่มรายได้ให้กับหลาย ๆ ครอบครัวได้นะคะ